สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะยังอยู่ที่ข้อนะครับการนำความรู้เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับไปใช้แก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการหาความยาวของด้านรูปสามเหลี่ยมดูโจทย์ข้อแรกนะครับกำหนดรูปสามเหลี่ยมมันมี2มองให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก2รูปซ้อนกันนะครับเขาให้หาความยาวด้าน CD ทีนี้เรามาดูความยาวด้าน CD ของเรานะครับก็คือด้านนี้นะครับเนื่องจากด้าน CD นี่ไม่ใช่ด้านประกอบของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโดยตรงเพราะฉะนั้นเราจะใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติหาความยาวด้าน CD โดยตรงไม่ได้สำหรับโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับเราจะมอง concept ว่าเราจะหาความยาวทั้งหมดจาก C จาก A ถึง C นะครับซึ่งเป็นด้านประกอบของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปสามเหลี่ยมใหญ่นะครับเสร็จแล้วเราจะหาความยาวของด้านรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจาก A ถึง D เสร็จแล้วเราจะเอานะครับความยาวจาก A ถึง C ลบด้วย A ถึง D ก็จะได้ความยาวส่วนที่โจทย์ต้องการครับคือจาก C ถึง D เรามาเริ่มกันเลยนะครับเราทำงานที่สามเหลี่ยมใหญ่ก่อนนะครับสามเหลี่ยม A B C ที่สามเหลี่ยมนี้เราทราบความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม30เสร็จแล้วเราต้องการหาความยาวด้านที่เป็นด้านประชิดมุม30ใช้อะไรครับ sin cos tan ที่มันเป็นด้านตรงข้ามกับด้านประชิดข้ามชิดข้ามชิดเราใช้ tan ใช่ไหมครับ tan 30เราก็จะเอาด้านตรงข้ามมุม30คือด้าน AB เราก็จะหาในด้านประชิดมุม30ก็คือด้าน AC เราต้องการหาด้าน AC นะครับเราจะได้ว่า AC ก็จะเท่ากับด้าน AB หารด้วย tan 30ด้าน AB ยาว10หน่วยส่วนว่า tan 30เท่ากับ1ส่วน square root 3อันนี้เราก็กลับเศษเป็นส่วนซะคูณด้วย root 3มันจะได้ว่าด้าน AC ของเรายาวเท่ากับ10 square root 3หน่วย ต่อไปเราไปทำงานที่สามเหลี่ยมมุมฉากเล็กนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากเล็กคือสามเหลี่ยม A B D ที่สามเหลี่ยมนี้เราทราบความยาวด้านตรงข้ามมุม45เสร็จแล้วเราจะหาความยาวด้านประชิดมุม45เราก็ยังใช้ tan 45ซึ่งจะหาได้จากด้านตรงข้ามมุม45คือด้าน AB ในด้านประชิดก็คือด้าน AD เราต้องการหา AD นะครับจัดรูปสมการใหม่จะได้เป็น AB หารด้วย tan 45ด้าน AB ยาว10นะครับ tan 45เป็น1นั้นด้านนี้ยาวเท่ากับ10หน่วย ดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องการหา AC ลบ AD เท่ากับด้าน CD ที่เราต้องการนะครับ AC เราเท่ากับ10 square root 3ส่วนด้าน AD ยาว10หน่วยก็สามารถตอบในรูปนี้ก็ได้นะครับหรือดูตรงนี้นิดนึงนะครับ10 square root 3ลบ10เราสามารถดึงตัวประกอบคือ10ออกมาได้นะครับอันนี้ก็จะเหลือ square root 3ลบ1หรืออาจจะอยู่ในรูปคำตอบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูข้อนี้นะครับให้หาความยาวด้าน BC ซึ่งเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่แต่เราทราบความยาวด้านสามเหลี่ยมที่เป็นรูปเล็กเพราะฉะนั้นเราก็จะหาจากรูปเล็กก่อนที่ทำงานที่สามเหลี่ยมรูปเล็กก่อนนะครับสามเหลี่ยม A B D ที่สามเหลี่ยมนี้เราทราบความยาวแล้ว1ด้านคือด้านประชิดมุม60ด้านประชิดมุม60เราต้องหาอีก1ด้านที่มันเป็นด้านที่จะนำไปสู่การหาด้าน BC ได้นั่นก็คือด้านที่เป็นด้านประกอบของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่คือด้าน AB ตอนนี้เราทราบด้านประชิดเราต้องการหาด้านตรงข้ามมุมเราก็ยังใช้ tan นะครับ tan 60ด้านตรงข้ามก็คือด้าน AB หาด้วยด้านประชิดก็คือ AD เราต้องการหาด้าน AB นะครับจัดสมการใหม่ก็เอา AD ขึ้นมาคูณกับ tan 60 ด้าน AD ยาว10หน่วยนะครับ tan 60 ก็เป็น square root 3ต่อไปเราจะไปทำงานที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับสามเหลี่ยม ABC นะครับสามเหลี่ยม ABC ตอนนี้เราทราบความยาวแล้ว1ด้านที่เราหาได้เมื่อสักครู่นะครับก็คือด้าน AB เราต้องการหาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากตอนนี้เราทราบความยาวด้านตรงข้ามมุม30เราใช้อะไรครับที่มันเป็นตรงข้ามมุมหารด้วยตรงข้ามมุมฉากข้ามฉากเราใช้อะไรครับไซน์ใช่ไหมครับที่สามเหลี่ยม A B C เราจะได้ว่าไซน์30เราก็จะเอาความยาวด้านตรงข้ามมุม30คือด้าน AB หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน BC เราต้องการหาด้าน BC นะครับก็จัดสมการใหม่เป็น AB หารด้วยไซน์30ด้าน AB เราหามาแล้วนะครับได้10 square root 3หารด้วยไซน์30เป็น1ส่วน2ก็จะเป็น10 square root 3เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกับเศษเป็นส่วนคูณด้วย2เข้าไปก็จะได้ค่ามาเป็น20 square root 3มาดูข้อนี้นะครับให้หาความยาวด้าน BC ด้าน BC อันนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อแรกนะครับคล้ายกับข้อแรกด้านที่เราต้องการหาด้าน BC นี่ด้าน BC ไม่ใช่ด้านประกอบของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นเราจะใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติหาโดยตรงไม่ได้เพราะฉะนั้นให้เราไปมองที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากให้เป็น2รูปให้เป็น2รูปจะทำงานที่สามเหลี่ยมไหนก็ได้นะครับแนวคิดก็คือเราจะหาความยาวจาก A ถึง C นะครับเสร็จแล้วเราก็จะลบความยาวจาก A ถึง B ออกคำตอบก็จะได้ความยาวจาก B ถึง C ที่โจทย์ต้องการอันนี้คือ concept นะครับเราทำงานที่สามเหลี่ยมใหญ่ก่อนก็แล้วกันนะครับสามเหลี่ยม A C D ที่สามเหลี่ยมใหญ่นะครับตอนนี้เราทราบความยาวด้านประชิดมุม60ตรงนี้นะครับมุมตรงนี้นะครับประชิดมุม60เราต้องการหาความยาวด้านตรงข้ามมุม60เราก็ยังใช้ tan นะครับ tan 60เอาด้านตรงข้ามมุมคือด้าน AC หาในด้านประชิดมุมคือด้าน AD ด้านที่เราต้องการหาคือ AC นะครับ จัดสมการเป็น AC เท่ากับเอา AD ขึ้นมาคูณนะครับ ก็จะกลายเป็น AD คูณกับ tan 60 ด้าน AD เราทราบความยาวด้านแล้วนะครับ เป็น 10 tan 60 มีค่าเป็น square root 3 ต่อไปเรามาทำงานที่สามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับ สามเหลี่ยม ABD ตรงนี้นะครับ ที่สามเหลี่ยม ABD เราก็จะหาความยาวด้านตรงข้ามมุม 30 เช่นเดียวกัน เราก็ใช้ tan 30 เอาด้านตรงข้ามคือด้าน AB หารด้วยด้านประชิดก็คือด้าน AD ต้องการหาด้าน AB นะครับ AB จัดสมการเป็น AD คูณกับ tan 30 ด้าน AD ยาวเป็น 10 tan 30 เป็น 1 ส่วน square root 3 นี้ก็จะได้เป็น 10 ส่วน square root 3 ถ้าเราไม่อยากให้ส่วนติดกรณเราก็เอา root 3 คูณนะครับ ก็จะเป็น 10 square root 3 ส่วน 3 จากนั้นเราก็มาหาด้าน BC นะครับ ด้าน BC เราวางแผนว่าเราจะหาจากทั้งหมดนะครับ จาก A ถึง C เลย ลบด้วยความยาวจาก A ถึง B ออก AC เราหามาแล้วนะครับ เป็น 10 square root 3 ลบ AB ที่เราหาได้นะครับ 10 square root 3 ส่วน 3 ข้อนี้เป็นการบวกลบเศษส่วน เราก็ทำส่วนให้เป็น 3 เท่ากัน จำนวนแรกทำส่วนให้เป็น 3 ก็โดยคูณ 3 เข้าไปทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็น 30 square root 3 จำนวนที่ 2 นะครับ เป็นส่วนเป็น root ส่วนเป็น 3 อยู่แล้วนะครับ10 root 3 ลบกับ30 root 3 ลบกับ 10 root 3 เหลือ 20 square root 3 ส่วนด้วย 3 ก็เป็นคำตอบนะครับ